เอาละคุณผู้ชมใกล้ถึงเวลาแล้วอีกหนึ่งนาทีเท่านั้นนะครับผม เวรแล้ว
ทำไมนะถึงอยากได้นะอยากได้เหมือนเธอจะจองหรือเปล่า
โอ้ เกือบ <laughs> เกือบแล้ว วิเขากดตาข่ายสวยสองรอบเลยนะครับเมื่อกี้ อืมสวยจัด นี่ถ้าเขาบูละห่ำนี่ผมเล่นยากแล้วเนี่ย <laughs> คนเมื่อกี้สเต็ปได้อยู่นะใช่สวยจัดสวยจัด คือกดกัน skill ผมได้สองทีอ่ะ bye bye เอ้าไปเจอใครสมตุ๋ยโอ้โกรธก็ไม่มี อู้ น่ากลัวมากบอลเกนกี โดนบอลเกนกีใส่หน้าดีนะไม่โดน <laughs> เออ ตัวใครไม่รู้นะครับเมื่อกี้ โอ้โทนี่คิงชนะอีกแล้วนะครับ ห้องใหญ่
ถึงยี่สิบหกกูจองถึงยี่
โอ้ยเสี่ยวมากเสี่ยวมากเมื่อกี้ <laughs> เสี่ยวเลย โอ้ผมกระโดดว่าวเลยนะเมื่อกี้ โดนตีก่อนนับเฉย ถ้าโดนตีก่อนนับคุณรอเลยครับคุณชนะ คุณได้ไปต่อครับคนตีคนตีจะแพ้นะ ตึบตับตับตึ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 บตับตับ ตึบตึบตับตับ <laughs> อมตะเหรออย่ามาใกล้ผม <laughs> หลักทิ้งแม่งเลย <laughs>
เช็คอินสิบเก้าของเล่น
อุ้ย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  เชี่ย ติดคือ ไม่ติดคือ เรียบร้อยทุกคน เฮ้ยเมื่อกี้ถ้าไม่ติดคือผมผมว่าผมได้นะ จี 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 จริงทุกคน